ใจ๋ลังกาหน้ามองต่ำก้อย ฮิฮ่ำถ้อยผานี้ จึงขึ้นแวดยัง เฮือนย่าคำศรี มันไขว่าตี้บอกปี้พร้อมถ้วน กำฮักเฮามาปุดขาดด่วน บ่บัวละมวลดังคิด แมวกับหนูมาจูผูกมิตร ติดสืบเส้นสายยาว พระจันทร์อยู่ฟ้า ส่องแจ้งก๋างหาว ฝูงหมู่ดาวย่อมแฝงแวดอ้อม บุปผาเผยตี้เกยตัดซ้อม หอมดวงบานสว่านรส พระมลาย่อมบินมาสด กวนเกือกกิ้งกั๋นทางต๋ามได้ฮู้ ดูดังสัจจา พร่ำเหมือนบวกวาง ส่วนแต่งให้เต้า กั๋นคนละหนีบ่มีใผเฝ้า ฝูงสัตว์คนเบียนเฆี่ยนลัก กั๋นมีเจ้าของอยู่เฝ้าพิทักษ์ ใผบ่อาจเข้าเตปัง อาจมเดี๋ยวนี้ บ่เหมือนแต่หลัง ผู้สั่งกำได้ บ่ใค่ซื่อตัน ฮอยถามปันถามเรื่องความหลายทาง ก็กุมหีบังเลี้ยวลับ ฮอยว่ามีผู้จ๋ำบังคับ ปันเงื่อนส้นปายกำ หัวอกปี้ไทย เปตไม้หักขาม ปืนยายามซ้ำยิงสอดเข้า ได้ยินข่าวสารอาจมน้องเนา เจียนจากกาภาคย้าย เจียนจากกาภาคย้ายแลนายเหย